อืม สวัสดีครับพี่น้องกินแซ่บนัว มาแล้ว กระท้อนครับ กับ นี่ พริกเกลือ แซ่บๆอื้อหือ แดงคัก กระท้อนกัน อืม บอกก่อนครับ โอ้ยของแท้ตัวนี้ เปรี้ยวปากพี่น้องเอ้ย มันมีหนอนพร้อม <laughs> ธรรมศาสตร์ครับธรรมศาสตร์ อุ้ย นี่ครับ ว้า มา อืมเป็นได โอ้ นี่ นี่ครับ อือหือ อืม เอายอด อืม บรรยากาศดีดีครับ อืม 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 อืมคนแผ่ว อืม บักยมครับ จัดรถ อย่าได้รอ อ่า โอ้พี่น้อง <coughs> พูดนะ อืม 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 อืมบรรยากาศ มา อืม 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 <laughs> แซ่บ